คุณผู้ชมคะมาติดตามกันนะคะกับเรื่องราวสุดน่ารักน่ารักของน้องยูจินกันบ้างค่ะบอกเลยนะคะว่าโอ้โหหนูน้อยคนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้วในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะซึ่งบอกเลยว่าแม้แต่ละครั้งนะคะที่ทางด้านของแม่เจนนี่หรือว่าป๊าป๊ายิวรวมถึงใครต่อใครหลายๆคนนะคะได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพรวมถึงคลิปวิดีโอของน้องยูจินออกมาเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปกดไลค์เยอะเอามากๆแต่ละโพสต์ที่มีน้องยูจินนะคะโอ้โหทะลุหมื่นทะลุแสนเลยก็ว่าได้และคาดว่าตอนนี้เองเนี่ยน้องยูจินน่าจะมี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะแซงหน้าแม่เจนนี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ว่าได้คุณผู้ชมค่ะและนอกเหนือจากนี้เองนะคะน้องยูจินเนี่ยโอ้โหรู้ความเอามากๆคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยรอเตรียมตัวเข้าโรงเรียนก็เท่านั้นนะคะเพราะว่าล่าสุดนี้เลยนะคะเราก็มีคลิปความน่ารักน่ารักของน้องยูจินคุณผู้ชมที่มีการท่องสระอาเนี่ยออกมาผ่านช่องทางโซเชียลให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะคะซึ่งคลิปนี้เลยเนี่ยน้องยูจินของเราเก่งแล้วก็ฉลาดจริงๆคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทางด้านของแม่เจนนี่เองเนี่ยก็ได้มีการบอกลูกสาวนะคะท่องสระอาอ่ะพอแม่เจนนี่เนี่ยพูดบอกว่ามออาน้องยูจินก็พูดคำว่ามาคุณผู้ชมพอแม่เจนนี่พูดนะคะว่าเอาสระอามาใส่ตออาน้องยูจินก็บอกว่าตาแหมบอกเลยนะคะว่างานนี้เมื่อ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นคลิปนี้ที่น้องยูจินท่องสระอาเนี่ยก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะจริงๆค่ะทั้งบอกนะคะว่านี่คือเด็กวัยสองขวบที่ยังไม่เข้าโรงเรียนเก่งมากยูยูแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยนะคะที่บอกว่าน่ารักเก่งจังเลยยูยูยูจินน่ารักน้องยูจินเก่งมากเก่งมากค่ะพี่ยูน่ารักและเก่งมากด้วยส่วนทางด้านของน้าลิลลี่เองเนี่ยก็ยังได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะชมหลานสาวด้วยค่ะบอกว่าเก่งจังลูกเก่งที่สุดอ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปนะคะที่น้องยูจินเนี่ยได้ท่องสระอาให้พี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันค่ะ
นี่คือสระอา เอามอม้ามาใส่ อ่านว่ามออา
มา
เก่ง นี่คือสระอา เอาตอเต่ามาใส่ อ่านว่าตออา
มา
ไม่ใช่ตออา
ตา
อะไรนะคะ
ตา
เก่ง นี่คือสระอา เอาขอไข่มาใส่ ขอไข่มาใส่ อ่านว่าขออา
จ๋า
เก่ง ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งทีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆด้วย
จ๋าที่นู่นนะ
ถ้าอยากกินอาหารอร่อยต้องไปที่ร้าน วังอะไร วังล่มเมือง ถ้าอยากผอมต้องกินชาอะไร ชายิว ถ้าอยากสดชื่นต้องกินส้มอะไร ส้มเจนะบ๊ายบายพี่ๆจ้า ทำอะไรน่ะ อ๋อ อ๋อ